สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนรอรักใหม่นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะ เรามาดูกันว่าชาวราศีมีนจะมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ไหมนะ ค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Eight of Wands มีการเริ่มต้นใหม่นะในเดือนนี้นะ 7ถ้วย 4เหรียญ 2ไม้ The Tower 8ถ้วย The High Priestess The Hermit The Hierophant 5เหรียญ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีมีนที่รอรักใหม่นะ ไพ่พลังงานของคุณนะคะ คือ Eight of Wands นะ Eight of Wands มันมีเหมือนเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่นะ เหมือนกับว่าในตอนนี้คุณได้เจอใครคนนั้นแล้วนะคะ คนใหม่ที่คุณได้เจอนะ คุณมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เมื่อได้เจอคุณรู้สึกถูกใจ คุณรู้สึก happy ending ที่ได้เจอเขาคนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า เขาคนนี้อาจจะเป็นรักในสายงานก็อาจจะเป็นไปได้นะ เมื่อคุณได้เจอเขาคุณรู้สึกอบอุ่นใจนะ มันเหมือนมีการคุยกันแล้วมันถูกคอ มันมีทัศนคติมุมมองที่ตรงกันนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันจุดประกายได้เร็ว มันสามารถคุยกันได้นะคะ เพราะเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาดีอยู่แล้วนะ เป็นคนที่เคยดีลงานด้วยติดต่องานด้วย หรือว่าเคยพบปะ กันอยู่เป็นประจำ หรือว่าเคยเจอกันบ้างแล้วตามงานนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วมันทำให้มันมีการสปาร์กกันเกิดขึ้นในตอนนี้ในช่วงนี้นะ 7ถ้วยเข้ามานะคะ ยังคงมีสเปคเยอะยังคง มีตัวเลือกหรือว่ามีความคิดที่วางสเปคไว้ในคนคนนี้ที่คุณจะต้องการเจอเขาที่คุณต้องการ สานความสัมพันธ์กับเขานะเหมือนคุณวางสเปคไว้1 2 3 4 5หลายข้อนะ มันเหมือนว่าคุณติ๊กไปทีละข้อว่าคุณคนนี้มีคุณสมบัติทุกอย่างตรงตามที่คุณต้องการไหมนะคะหรืออีกในหนึ่ง7ถ้วยเข้ามาในตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองกำลังมีเสน่ห์แพรวๆนะมีคนเข้ามา อยากคบคุณมีคนเข้ามาจีบคุณในตอนนี้นะคะ4เหรียญอย่างที่มิกะบอกเลยนะคะว่าคุณมีการเริ่มต้นใหม่คุณได้เจอกับใครคนนี้คุณมีคนที่ดีลด้วยอยู่แล้วนะในตอนนี้นะ ใครคนหนึ่งไม่ว่าคุณหรือเขานะแอบหวงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเหมือนกับว่า แอบหวงแอบหึงนะทั้งที่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น มันรู้สึกดีรู้สึกใช่ รู้สึกว่าไม่อยากปล่อยมือจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณเหลือเกินนะ หรือว่าเขาเหลือเกินมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากที่จะรักษาอยากที่จะถนอมความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้นะ สองไม้เข้ามานะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ มีพื้นเพบ้านเกิดอยู่ไกลจากคุณนะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะ แล้วจะเป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจมากเลยนะคนคนนี้นะคะเมื่อเจอเมื่อพบเมื่อได้คุยกันตั้งแต่แรกนะมันจะรู้สึกว่าทัศนคติมุมมองอะไรเนี่ยตรงกันนะคะ มันเหมือนกับว่าคุยกันถูกคอคุยกันถูกใจนะ The Tower เข้ามาแล้วนะ อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณนะ แล้ว มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อย อาจจะมีปัญหาให้ขัดใจกันก็อาจจะเป็นไปได้หรือปัญหาที่เคยขัดใจกันที่เคยไม่ มันมีอะไรมุมมองที่มันไม่ตรงกันหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ มันยังไม่ถูกใจคุณนะในตัวเขาใน นิสัยของเขา ต่อจากนี้ไปมันอาจจะเคลียร์ได้มันอาจจะปรับปรุงได้ หรือว่า The Tower เข้ามามันก็เหมือนกับว่าอาจจะจบจากเรื่องราวร้ายๆในอดีตเพื่อจะ มันเหมือนกับเพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะ8ถ้วยเข้ามายังไงแล้วนะคะมันเหมือนกับ ตัวคุณเองมันก็ยังมี ความคิดหรือว่าในใจของคุณนะมันยังไปนึกถึงรักเก่าในอดีตมันยังมีภาพเก่าๆตามมาหลอกหลอนอยู่นะคุณกลัวที่จะกลับไปเจอ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแบบเดิมที่มันเจ็บปวดผิดหวังมานะ หรือไม่ก็ในตอนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อีกในหนึ่งนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอ่ะ มันมีเขาเรียกอะไร มันหลงรักเขาโดยที่ว่าตัวคุณเองไม่อาจจะถอนตัว ขึ้นมาได้ในตอนนี้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ถูกใจคุณนะ The High Priestess เข้ามานะ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ความรักนะ อย่างที่ Mika บอกนะคะ มันมี2นัยยะ นัยยะหนึ่งคือมีปัญหากันทะเลาะกันเกิดขึ้น The High Priestess เข้ามาตอกย้ำนะว่าอาจจะเจอสถานการณ์กับความรักที่มันไม่เข้าใจกัน มีปัญหากันนะ มีเรื่องให้ขัดใจกันนะคะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกไม่มีความสุข ไม่รู้สึกไม่แฮปปี้เหมือนเดิมนะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องราวร้ายๆอะไรมากมายนะคะ เพราะว่า Mika วัดจากหน้าไพ่ ไพ่ของคุณเป็นพลังงานบวก แบบ 80% 90% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะThe Hermit เข้ามา คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือราศีพฤษภกันมังกร เขาเป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้นะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ เป็นผู้ใหญ่ มีทัศนคติมุมมองที่เขาอาจจะไม่หวานแหวว ไม่ขี้เล่น ไม่ friendly นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ขรึมๆ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านอารมณ์นะคะ มันก็เลยจะทำให้คุณเมื่อคุณคบกับเขาคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะ ถ้ายังไม่รู้ใจกันนะ เขาจะเป็นคนที่บุคลิกนิ่งๆเงียบๆแบบ แต่ก็น่าค้นหานะคะ มันก็ท้าทายตัวคุณอยู่พอสมควรเลยนะ คนคนนี้นะ The Hierophant The Hierophant เข้ามานะคะ มันเข้ามาตอกย้ำนะว่าคุณต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ เมื่อคุณคบกับคนคนนี้นะ ใช้เวลาที่จะศึกษาดูใจกัน ใช้เวลาที่จะพิสูจน์รักนะ แต่ยังไงแล้วนะ มันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดูจริงจัง มันไม่ได้แบบคบกันแบบเล่นๆคุยกันแบบเล่นๆนะคะ มันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จริงจัง แล้วก็มันเหมือนเป็นการคุยกันเพื่อพิสูจน์ใจเพื่อพิสูจน์รักนะ เพื่อที่จะก้าวผ่านจากคนคุยไปเป็นสู่ความสัมพันธ์แบบคู่รัก นะคะ คุณปิดท้ายด้วย5เหรียญนะ5เหรียญเข้ามานะคะ คุณเป็นช่วงที่คุณนะโหยหาความรัก อยากมีความรัก อยากมีคนเข้ามาดูแลเข้ามาเอาใจใส่คุณในช่วงนี้นะ อยากมีรักดีๆ อยากมีรักที่มั่นคง อยากมีความรักแบบเป็นคู่ชีวิตที่สามารถที่จะ ฝากชีวิตไว้ด้วยได้ หรือว่าสามารถที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันได้นะ คุณใฝ่ฝันที่จะเจอความรักแบบนี้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองไม่มีเวลาให้กับคนรักนะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะ take care ไม่มีเวลาที่จะแสดงความหวานให้กันนะ มันเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหงาเหงารู้สึกว่าขาดการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะที่ติดงานในช่วงนี้นะ มันก็เลยทำให้ไม่มีเวลาให้กันก็อาจจะทำให้รู้สึกเหงาๆบ้างในช่วงนี้นะ ยังไงแล้วไม่น่าเป็นห่วงนะคะว่าเพราะว่าไพ่พลังงานของคุณเป็นพลังงานบวกนะ มิกามองว่านะ การเจอกันการคบกันในครั้งนี้มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นคุยกัน มันต้องเรียนรู้ ต้องศึกษาใจกันไปสักพักหนึ่งนะ ในช่วงที่ติดงานก็อาจจะเป็นไปได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกหวงแหนรู้สึกหึงรู้สึกแบบหวงแหนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มันก็เลยจะทำให้รู้สึกว่านอยรู้สึกเศร้านิดนึงนะ ในการที่แบบไม่ได้เจอกันกับคนที่คนคุยด้วยในตอนนี้นะคะ ค่ะยังไงแล้วนะ มิกะขอให้ชาวราศีมีนนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ